ข่าวดีของไทยเลยนะคะ ก็คือเชียงใหม่ค่ะ คว้าอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะ ติดอันดับสาม สะท้อนถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของไทยในระดับสากลค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าจากการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยเว็บไซต์ Travel นะคะ ก็มีแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ชั้นนำของภูมิภาคค่ะ พบว่าจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยค่ะ ได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ คะแนนค่ะ ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่สามนะคะ ด้วยคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ คะแนนค่ะ รองจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ซึ่งอยู่ในอันดับที่สองค่ะ ด้วยคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้า ก็เฉือนกันนิดเดียวเนาะคุณผู้ฟังของกรุงเทพเนี่ย เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ แต่ว่าที่โตเกียว